สวัสดีครับผม มื้อนี้มาคลุมฟางต้นยางนาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้อยสามสิบสามต้น คลุมฟางเบิดแล้วครับ คลุมฟางเรียบร้อย ต้นไม้แข็งแรงดีขนาดเลย อืม เดี๋ยวมาจากบ่าวข้าวปุ้น ข้าวปุ้นไร่สวนธรรม ปลูกไว้เก็บเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ปลูกกว้างนะครับ ปลูก สองเมตรคูณสองเมตร สำหรับผู้ใดที่ปลูกเอาต้นไม้ใหญ่ก็ต้องปลูกกว้างๆกันเด้อครับ จักสามคูสาม สามเมตรห้าสิบจังซี่ คูณสามเมตรห้าสิบ ปลูกเอาต้นไม้ ปลูกเอาต้นไม้ใหญ่ อันนี้ต้นไม้บ่เน้นครับ เน้นเห็ดอย่างเดียว เกือบไร่ครับอยู่นี่ สองเมตรคูณสองเมตรได้อยู่ ร้อยสามสิบสามต้น เป็นที่เรียบร้อย คันบ่ค่าพ่น ต้นขยอมใหญ่สิได้อยู่นี่ ซื้อนี่ขนาดฝนตกมาใส่นี่แม่ ตัวนี้ก็แม่นนะครับนี่ปลาจากปลายูคา เดี๋ยวปีหน้า ถ้ามึงผลผลิตปีนี้ก่อน ปีหน้าจะได้ ถางออก ปลูก ปลาย่างนั้นเบิด กว้างอยู่ได้ อยู่นี่ก็ใกล้เติบอยู่ พูนน่ะสุดพูน แต่อีกหลายต้นอยู่ <coughs> รวมกันทั้งหมดอยู่นี่ก็เฉพาะโพดนี่ก็ สองไร่กว่า อยู่นี่ก็เกือบไร่ ตัวนี้ก็เกือบไร่ ตัวนี้อีกไร่กว่า นี่ ปลาอยู่ค่ายไร่กว่า เดี๋ยวสิลง ยางนาหันเบิดเลย เก็บเห็ดด้วยเฉพาะ ที่หมานบอ โอ้นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ เดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าอีกอีกจัก ผลไม้เท่านึงก็ได้ตัดหญ้าแล้วครับ นี่นี่แต่ก่อนก็เป็นป่าหญ้า ถางออกบ่เกิดประโยชน์ ก็เลยถางซะ นี่ รอติดตามผลงานเลยครับ อีกปีหนึ่งสองปี เดี๋ยวฉีดท้ายอัปเดตลง เรื่อยๆครับ รอติดตามผลงานเลย